มาชมนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่มืดเร็วนะคะ ช่วงนี้จะมืดเร็วดูท้องฟ้าสิคะ มืดเร็วเนาะ นี่ก็มาชมใบไม้นะคะ ต้นไม้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะนี่ช่วงหน้าหนาวนะคะ เวลาเย็นมันจะเร็วนะคะ นี่ก็ผ่อนคลายด้วยต้นไม้นะคะเยอะแยะเลยเนาะ นี่นะคะก็พามาชมเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้เราเปิดไฟเร็วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เขามืดนะคะ มืดเร็วนะ มืดเร็วนะคะแบบมาดูปลาเหมือนกันนะคะ ปลาก็เป็นน้ำเนี่ยเราต้องเอาผักบุ้งนะคะ เอาผักบุ้งนะคะ ใส่ไปนี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อนนะคะนี่เราเปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์เอาไว้ ปิดแอร์แล้วเราก็จะต้องเปิดหน้าต่างออก นี่นะคะ เปิดให้อากาศหายใจได้นะคะ ตรงนู้นก็เหมือนกันเนาะ ผักนี่แหนนะคะเลี้ยงแหนเอาไว้ ไปลงให้ปลานะคะ ให้ปลาก็จะแป๊บเดียวแหนหมดแล้วปลากินหมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ปลูกต้นมะนาวนะคะ ต้นมะนาวดูซิเนี่ย ค่ะ มันแบบว่าถ้าลงดินต่างจังหวัดนะคะเขาจะสูงแล้ว อันนี้เราใส่ในกระถางเอาไว้นะคะ อยู่กรุงเทพจะเอาอะไรนะคะ เราก็ใส่กระถางเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ เรามาเปิดหน้าต่างด้วย นะคะ หน้าต่างนี่ค่ะ มาพูดคุยกันเนาะ ไม่มากไม่น้อยนะคะ นี่ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวให้มาชมอีกทีตอนช่วงเช้าว่าจะสวยขนาดไหนเราปลูกรวมกันหมดเลยนะคะ ปลูกรวมกันหมดเลยจ้ะ นี่นะคะ สีสดใสเลยนะคะ มาชมมาชมมาชมนะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศดีๆเนาะ ก็มาชมกัน ก็เราไม่ค่อยไปที่ไหนแล้วค่ะ ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ปลูกในกระป๋องนี้นะคะ ป๋องสีเอาไว้อีกนะคะ เอาไว้อีกนะคะ นี่นะคะ เพราะชอบปลูกต้นไม้นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่พึ่งงามนะคะ ตัดไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้วนะคะ ออกไปเลยนะคะ ทั้งนี้ แล้วเขาก็ขึ้นใหม่อีกนะคะ อันนี้ก็ เขาบอกว่าเป็นต้นน้อยหน่า มันอยู่ในกระถางนี่นะคะ ถางเล็กๆเนี่ย นี่นะคะ บรรยากาศก็มืดเร็วมาก นะคะ มืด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 ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ ช่วงนี้มันมืดมืดแล้วนะคะ มีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ